ถ้าปีหนึ่งหนูได้เล่นหนังเล่นซีรีส์กับน้องเมย์แบบสิบเรื่องยังเล่นเลย
<laughs> สามารถค่ะ
ทำเลยสามารถได้เล่นกับคนที่เราคุ้นเคยเราสนิทใจกันพี่ใช่ไหมว่าให้หนูเล่นเป็นต้นไม้หนูก็เล่นนะ
อืมสบายใจ ซีรีส์เราก็คือลง Netflix ทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะ เคยมี inter fan ทักหนูมาเหมือนกัน เออเห็นเห็น YouTube แล้วแบบว่า I got inspired สวัสดีค่ะ เมเมธากานต์ค่ะ
สวัสดีค่ะคริสติน กุลสตรีค่ะก็ตั้งแต่แรกเลยที่ที่ casting director ติดต่อมาให้ไปออดิชั่นก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยหญิงหญิงเหรอไม่เราแค่รู้สึกว่ามันก็เป็น
อืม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 ใช่
character character หนึ่งที่เขาจะได้มีคู่เป็นผู้หญิงแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ จริงๆ เราสองคนเคยคุยกันแล้วนะคะ เรื่องนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหญิงหญิงหญิงชายชายชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรักมันมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะพวกเราทุกคนเป็นมนุษย์มันมันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรักรูปแบบไหนแบบเพื่อนแบบเพื่อนร่วมงานหรือแฟนหรืออะไรมันมันสวยงามเสมอ
แต่มันจะถูกเอาไปทำให้มันไม่สวยงามเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวของบุคคลนั้นๆแล้วแหละคือเรื่องเนี้ยเขาติดต่อมาตั้งแต่สองปีที่แล้วใช่ไหมซึ่งพอเราได้รู้ว่าเออเราต้องได้เล่นคู่กับผู้หญิงเราไม่ได้เอะอะไรขึ้นมาเลยว่า
อืม ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อุ้ยมันเป็นหญิงหญิงหรอมันค่อนข้างที่มันต้อง
อืม ใช่
professional อะ
มันก็เป็น challenge หนึ่งของเราเหมือนกัน เพราะว่ามันก็โอเคมันเป็นอะไรที่ใหม่ทั้งกับเราด้วยแล้วก็ทั้งกับเออวงการ media ไทยวงการ แอล จี บี ที ด้วยที่ที่มันกำลังค่อยๆเข้ามาแล้วค่ะ ปีก่อนๆก็จะมี บี แอล ใช่ไหมคะ ปีนี้ สอง ปีที่ผ่านมาก็มี จี แอล เริ่มเริ่มเข้ามาแล้ว ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นนิมิตหมายที่ดีในวงการเหมือนกันค่ะ
หนูเชื่อว่านักแสดงทุกคนน่ะรู้สึกเหมือนกันเราไม่เคยเลือกหรอกว่าเราอยากจะเล่นเป็นใครเราอยากจะรับบทไหนมากที่สุดเราอยากจะคู่ใครมากที่สุดคือพอเราเป็นนักแสดงพี่ใช่ไหมว่าให้หนูเล่นเป็นต้นไม้หนูก็เล่นนะแบบเราก็อยากเล่นน่ะถ้าแบบมันน่าสนใจอ่ะแบบให้เล่นเป็นนกก็ได้อะแบบคือมันคือความแสดงที่เราอยากจะเป็นนักแสดง
อืม อืม จริง
เรากลัวไหมว่าคนดูจะติดภาพเราว่าแบบต้องเล่นแบบซีรีส์ จี แอล อย่างเดียวแนว sapphic อย่างเดียวเราไปเล่นแบบอย่างอื่นไม่ได้
เราเราไม่รู้สึกแบบนั้นเพราะว่าเพราะว่าอันนี้ส่วนตัวของหนูเฉยๆนะคือก่อนเราจะมาเล่นเรื่องเนี้ยทั้งคู่เลยอ่ะมันก็มีผลงานอื่นๆที่แบบไม่ใช่
อืมไม่ได้รู้สึกกลัว
sapphic
อืม
ถ้าใครจะเอ็นดูคู่คริสตินเมเมคริสตินเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆที่ที่เขาแบบ
ใช่
support หรือว่าแบบอินไปถึงชีวิตจริงอย่างเงี้ยคือถ้าได้เล่นด้วยกันอีกยินดีอยู่แล้วค่ะทำไมจะไม่ยินดีได้เล่นกับคนที่เราคุ้นเคยเราสนิทใจกันมันก็เรื่องต่อๆไปมันก็จะยิ่งง่ายขึ้นไปอีกก็คือไม่ต้องอ่านแล้วบทอะเล่นกันเองเลยจ้ะแบบป้ายเริ่มถ้าปีหนึ่งหนูได้เล่นอ่าเล่นหนังเล่นซีรีส์กับน้องเมย์แบบสิบเรื่องยังเล่นเลย
อืมชอบ อืมสบายใจ อืม <laughs> สามารถค่ะ
ทำเลยสามารถ ไม่เคยดูผลงานตัวเองชิ้นไหนเรารู้สึกว่าฉันทำดีแล้ว เคยคิดว่าเราเป็นเป็นหล่อนอะไรไปเองหรือเปล่า แต่พอเราได้คุยกับเพื่อนๆที่อยู่วงการเดียวกันรวมถึงน้องเมย์อย่างเงี้ย ทุกครั้งที่เราได้แสดงอะไรออกไป พอกลับมาดูมันจะรู้สึกว่า เอ๊ะจริงๆแล้วตรงนี้เราสามารถได้อีกอืม
ใช่ อืมจริงๆเหมือนที่เขาบอกเลยค่ะเพราะว่าเวลาเราดูผลงานเราแต่ละอย่างไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนาะก็จะรู้สึกว่าทำไมถึงตอนนั้นถึงเล่นแบบนี้แต่ก็รู้สึกว่าเออถ้าตอนนั้นถ้ามันไม่ดีเราคงไม่เล่นออกมาตอนนั้นเราคงเล่นที่ดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวเมย์เองก็ยังใหม่ค่อนข้างใหม่มากๆกับวงการนี้ก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่ไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีอะไรให้ฝึกอีกเยอะเนาะ
ก็จริงๆ คือไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งหรือแบบดีหรืออะไรเลย หนูก็ยังคิดว่าหนูเป็นน้ำที่มันยังไม่เคยเต็มแก้วสักทีมันสามารถใส่อะไรลงได้ไปอีกเรื่อยๆเลย
อืมๆใช่ๆ
คือยินดีที่จะเรียนรู้แล้วก็รับบทบาทอื่นๆ อีกมากมาย เหมือนที่หนูบอกว่าให้เล่นเป็นต้นไม้ก็เล่น ถ้ามันเล่นได้อะมันมีความสุขทุกครั้งที่เราได้แสดง มันไม่เคยเบื่อละกัน
อืม เออเคยมี inter fan ทักหนูมาเหมือนกัน เออเห็นเห็น you two แล้วแบบว่า I got inspired ก็เลยแบบรู้สึกว่า เฮ้ยขนาดเราแบบว่าสองคนเรายังแบบสามารถเป็นเป็นอีกหนึ่ง power ในการแบบ drive เขา inspire เขาในเรื่องของการ come out หรือว่าการเชื่อมั่นในตนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เคยเคยได้รับข้อความแบบยาวปืดมาอย่างเงี้ยแบบแบบจาก inter fans มันอ่านแล้วมันชื่นใจ มันทำให้เขาเนี่ยมีแหล่งยืนยันอะกับคนที่เขาอยากจะปรึกษาหรือคนที่เขาอยากจะอธิบายว่าเออตัวเขาเป็นแบบนี้นะ มันก็ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว แล้วจริงๆแล้วไอ้เรื่องอะไรพวกเนี้ยเรื่องแบบ แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่กับเรามาตั้งนานแล้วค่ะ ถ้าเกิดเปิดประวัติศาสตร์ดูมันมีมานานมากแล้วจริงๆ
อืมใช่ หนูคิดว่ากำลังมันกำลังค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะจากสื่อที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เองไม่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่เป็นทั่วโลกเลยอย่างอย่างซีรีส์เราก็คือลง Netflix ทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในแรงผลักดันเหมือนกันใช่แล้วหนูก็ไม่ไม่ใช่แค่เรื่องเราด้วยนะคะเอ่อคอนเทนต์ แอล จี บี ที คิว ก็เยอะใช่หนูคิดว่ามันกำลังดีขึ้นไต่ระดับไปในทางที่ดี